ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะทุกทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะช่องมณี channel นะคะ ค่ะวันนี้พาท่านผู้ชมนะคะมาทำบุญนะคะมาถวายน้ำนะคะ ให้กับหลวงปู่นะคะที่วัดป่า ศูนย์หนึ่งนะคะ หลายเดือนหลาย งวดแล้วนะคะที่แอดมินไม่ได้ตามนะคะไม่ได้ตาม สูตรนะคะของปู่นะคะที่วัดป่าศูนย์หนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะได้มีโอกาสนะคะมาทำบุญแล้วก็ ถวายน้ำนะคะ ทำบุญนะคะไป เรื่อยๆไปตลอดนะคะถ้ามีโอกาสนะคะเอ็ดมีก็ไปที่ไหนก็ไม่เคยขาดนะคะก็ทำบุญนะคะถวายน้ำถวาย ปัจจัยนะคะแล้วก็น้ำนมเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกที่ทุกวัดนะคะที่ไปนะคะ ค่ะวันนี้ก็มานะคะแล้วก็ ปู่นะคะก็ได้พูดความฝันให้ฟังนะคะท่านผู้ชมคะ ว่า มี ญาติโยมนะคะมาถวาย ถ้วยนะคะถ้วยโบราณนะคะ แล้วปู่ก็ฝันนิมิตนะคะในฝันฝันนิมิตว่า เห็น ตัวเลขนะคะที่ถ้วยนะคะ โผล่แล้วก็ลอยขึ้นมานะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเก้าสอง อันนี้คือเลขฝันเลขนิมิตนะคะ ค่ะส่วนตัวนี้นะคะปู่ก็เขียนให้ แปดหกสี่หกหกแล้วก็หกสี่ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์ห้าอันนี้คือปู่เขียนให้เองนะคะแต่ว่าเลขฝันเลขนิมิต เก้าสอง ก็คือ ฝันเห็นถ้วยโบราณนะคะตัวเลขก็ลอยขึ้นมาจากถ้วยเลยนะคะ ปู่ก็ได้พูดให้ฟังแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะดูเป็นแนวทางเนาะ ดูเป็นแนวทาง แล้วก็ใช้นะคะวิจารณญาณนะคะในการรับชม รับดูแล้วก็รับฟังนะคะ ตัวเลขนะคะไปที่ไหนก็ หาตัวเด็ดๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะที่รับชมอยู่นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะในการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ท่านผู้ชม เล่นจน ที่ว่าหมดเนื้อหมดตัวนะคะก็เล่นพอหอมปากหอมคอนะคะ ความฝันแล้วก็ความ ที่ปู่นิมิตนะคะก็มีแค่นี้นะคะว่าเห็นตัวเลขลอย ขึ้นมาจากถ้วยโบราณนะคะ ปู่ก็ได้เขียนให้แล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ ตัวเลขนะคะก็ เยอะนะคะทุกที่ทุกสำนักนะคะเพราะว่าแอดนีก็เป็น คนที่หาแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะคะก็ต้องมีตัวเลขเยอะอยู่แล้วเนาะ ค่ะก็ถ้าท่านใดชอบนะคะก็ ตามนะคะถ้าท่านใดไม่ชอบนะคะก็ผ่านได้นะคะ ค่ะเพราะว่าแอดมินนะคะก็หาแนวทางให้ท่านผู้ชมอยู่แล้วนะคะตัวเลขก็อาจจะเยอะนะคะ หลายที่หลายสำนักนะคะ ก็ ท่านผู้ชมชอบสำนักไหนนะคะก็เลือกเอาเนาะ ค่ะ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะคะ ตรงนี้ก็เป็นคลอง เต็มไปด้วยคลองและก็น้ำนะคะ แต่ก่อนแอดนีก็มาตามสูตรนะคะสูตรคำนวณของปู่ สูตรคำนวณของปู่นะคะแต่ว่า ช่วงนั้นก็ ยังอยู่ที่ทาง ถ้ำนะคะอยู่ที่ถ้ำนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ มาหาปู่เท่าไหร่นะคะ ค่ะวันนี้ก็เลยมา มาแล้วก็ ปู่ก็ได้เขียนแล้วก็โยนให้แล้วก็พูดว่า ฝัน นะคะแอดนีก็เลย นะคะอดที่จะเอามาลงให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้นะคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่ เป็น เอฟ ซี ทั้งเก่าและก็ใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะและก็ให้กำลังใจ กับแอดมินีนะคะมาโดยตลอดนะคะ ค่ะส่วนตัวเลขนะคะก็ จะหาให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะไปเรื่อยๆนะคะ ไปตลอดที่ไหนเด็ดที่ไหนดี นะคะแอดมินีก็จะตามนะคะให้กับ เอฟ ซี นะคะได้รับชม ค่ะตรงนี้นะคะแอดมินเห็น มันมีแม่ตะเคียนนะคะโอ้ศาลแม่ตะเคียนด้วยนะคะแม่ตะเคียนทอง แก้วมณีนาคานะคะ อืม เป็นศาลศาลเจ้าแม่สร้อยทองนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะคะบริเวณ วัดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะที่ถามมาว่า แอดมินหวานนะคะแอดมินดูคอมเมนต์นะคะตลอดเลยตั้งแต่แอดมินหวานเสียชีวิตไปนะคะก็ถามตลอดเลยนะคะถ้าให้แอดมินตอบในคอมเมนต์ก็คงตอบไม่หมดนะคะก็ได้ลงไปคลิป แรกแล้วนะคะ ว่าแอดมินหวานนะคะเป็นอะไรถึงเสียชีวิต เอฟ ซี ถามนะคะก็ ช็อกนะคะ ช็อกกระทันหันแล้วหัวใจล้มเหลวนะคะ ค่ะก็ อยากให้ท่านผู้ชมนะคะทุกๆท่านนะคะได้ชมคลิปนี้นะคะว่า แอดมินหวานนะคะเป็นอะไรถึงเสียชีวิตนะคะก็ ช็อกกระทันหันนะคะแล้วก็หัวใจล้มเหลวนะคะ แอดมินหวานนี้นะคะ บางท่านก็ถามมาว่าจำหน้าไม่ได้นะคะ ก็น้องนะคะน้องแอดมินหวานนี้ก็คือ ในช่อง YouTube จะไม่มีช่องเป็นของตัวเองนะคะก็จะ เป็นแอดมินนะคะประจำช่องของ ทีมงานนะคะทาง บุรีรัมย์ทาง สุรินทร์นะคะถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะคะ ประจำอยู่ที่วัดเรือล่มนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปนะคะให้กับ พี่ๆทีมงานนะคะทางบุรีรัมย์นะคะ ทางช่องนะคะ ถ้าให้มีช่องเป็นของตัวเองไม่มีนะคะแอดมินหวานไม่มีช่องเป็นของตัวเองนะคะ เป็นแอดมินประจำช่องของ ทีมงานพี่ๆนะคะ ทางสุรินทร์ทาง อุดรนะคะถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะคะก็มีหลายคนหลายท่านนะคะไม่ทราบว่าอยู่ทางอุดรบ้างหรือเปล่าไม่ทราบนะคะแต่ที่รู้ๆก็คืออยู่ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ นะคะบุรีรัมย์นะคะ ค่ะมาดูตัวเลขนะคะที่ปู่ นะคะเขียนให้นะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะสองห้าหกห้า อันนี้คือไม่ได้เขียนวันที่นะคะท่านผู้ชมก็ให้ฟังแอดมินีพูดนะคะว่า วันที่เท่าไหร่นะคะแอดมินก็บอกว่าวันที่หนึ่งนะคะ งวดนี้นะคะแปดหก แปดหกสี่หกหกหกสี่ ศูนย์ห้าเก้าสอง นะคะ คือประจำงวดวันที่หนึ่งกันยา สองห้าหกห้า นะคะ ค่ะก็ รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ ค่ะก็ ทุกที่ทุกสำนักนะคะที่ท่านผู้ชมรับชมนะคะก็อยากให้ถูกทุกสำนักนะคะอยากให้ ตัวเลขนะคะที่นำเสนอไปนะคะขอให้ อยากให้ถูกกันทุกคนทุกท่านนะคะที่รับชม ค่ะ แต่ว่าแอดมินเป็นคนหาตัวเลขทางนี้นะคะเพราะว่า ทางนู้นนะคะเขาเป็นคนหมุนวงวงล้อนะคะก็ไม่รู้นะคะว่าตัวไหนจะมานะคะตัวไหนจะออกไม่ออกนะคะแอดมินก็ไม่รู้หรอก ก็ หาแค่เพียงแนวทางให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชม เท่านั้นนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้าค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดนีมาตลอดนะคะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะใน งวดนี้นะคะ ในคลิปนี้เด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ก็มีพูดผิดบ้างนะคะถูกบ้างนะคะก็ขออภัย นะคะเพราะว่า พูดสดๆไปเลยนะคะไม่ต้องตัดต่อนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะมี โชคลาภนะคะถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ สำหรับตัวเลขที่นำเสนอไปนะคะขอให้โชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ